ในที่สุด Draconia Saga เกมที่ผมรอคอยเปิดให้เราลองเล่นแล้ว ในรูปแบบ Closed Beta สำหรับสมาร์ทโฟน Android หากใครสนใจไปกดโหลดกันได้เลยใน Google Play Store ครับ เอาล่ะ วันนี้ ThisisGame จะมาลองเล่น Draconia Saga บนสมาร์ทโฟน Android ระดับเรือธงขุมพลัง Snapdragon 8 Gen 3 ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเกมภาพจะสวยแค่ไหน และน่ารักขนาดไหนไปรับชมกันครับ Draconia Saga เกม MMORPG ในสไตล์ภาพ 3 มิติสุดน่ารักที่สวยงาม กับโลก Open World ที่ให้ผู้เล่นได้เดินสำรวจได้อย่างอิสระ หรือจะให้เดินตาม quest ก็ได้ตามที่ผู้เล่นต้องการ ซึ่ง Draconia Saga มาพร้อมกับอาชีพที่ให้เราเลือกมากถึง 4 อาชีพ คือ Wizard Archer Dancer Lancer พร้อมเลือกตัวละครชายหรือตัวละครหญิงได้ตามต้องการ รวมไปถึงการปรับแต่งตัวละครได้ทั้งใบหน้า ทรงผม สีผม สีดวงตา ส่วนระบบการเล่นเกมก็เป็นไปตามสไตล์ MMORPG ทั่วไป ให้เรากด skill กดเดินในการโจมตี monster แต่ความสนุกของ Draconia Saga คือระบบการต่อสู้นี่แหละครับ ที่ถึงแม้จะมีระบบการต่อสู้แบบ auto ก็ตาม แต่มันไม่สนุกเท่าการเล่นด้วยตัวเอง เพราะเราต้องกดหลบการโจมตี และกดการเดินหลบไปหลบมาพร้อมโจมตีไปพร้อมกัน ถือว่าทำระบบ gameplay มาได้ตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นที่ต้องการเล่นแบบ auto และผู้เล่นที่ต้องการเล่นด้วยตนเองครับ และระบบการอัปเกรดตัวละครทำได้หลากหลายวิธีมากๆครับ ตั้งแต่การสวมใส่ไอเทมต่างๆ ไปจนถึงการตั้งฉายาของตัวละครก็ตาม ก็เป็นตัวเพิ่ม stat ให้เราในการเล่นเกมได้ รวมไปถึงการเพิ่มคริสตัลมังกรแต่ละสายพันธุ์ ก็เป็นการเพิ่ม stat ที่แตกต่างกันได้อีกเช่นกัน ซึ่งจุดเด่นที่ถือว่าเอาใจสายเกมเมอร์มากๆเลยก็คือระบบการถ่ายภาพ การอัดวิดีโอภายในเกม ที่จะมีมุมมองการถ่ายภาพแบบมุมกว้าง Portrait โพสท่าต่างๆ และการสร้างกรอบรูปมาให้เราสนุกกับการถ่ายภาพ การอัดหน้าจอวิดีโอ และนำไปแชร์ต่อในกลุ่ม community ได้อย่างสนุกกันเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่า Draconia Saga จะเป็นเกม 3D Open World สไตล์น่ารักน่ารัก ดูแล้วไม่น่ากินสเปคเยอะก็ตามนะครับ แต่หากว่าคุณปรับกราฟิกระดับ Ultra และ frame rate ระดับ High Frame Rate เล่นบนสมาร์ทโฟนระดับเรือธง ที่ใช้ชิปล่าสุดอย่าง Snapdragon 8 Gen 3 ก็ตาม ก็ยังเจอกับประสบการณ์ frame rate ตก โดยที่ตัวเครื่องยังไม่เกิดอาการความร้อนขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการ Optimize เกมที่ยังไม่สมบูรณ์ก็เป็นไปได้ เพราะณตอนนี้นะครับ เกม Draconia Saga ยังเปิดให้เล่นในรูปแบบ Closed Beta อยู่ ยังมีเวลาให้เขานำไปพัฒนานำไปปรับปรุงต่อ ให้เกมออกมา smooth เล่นได้ดีตั้งแต่สมาร์ทโฟนระดับ flagship ระดับกลาง จนไปถึงระดับเริ่มต้นครับ ส่วนความดีงามของ Draconia Saga ที่ผมคิดว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆก็คือ ทุกภารกิจที่เราไปทำทั้งภารกิจหลัก ภารกิจย่อย มีเสียงภาคภาษาอังกฤษให้เราครบๆ พร้อมบรรยายไทยที่แปลได้อย่างดี อ่านสนุกเพลินๆไปกับในเรื่องที่น่าติดตามสำหรับคลิปลองเล่น Draconia Saga วันนี้ ThisisGame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ